เฮ้ยเออทุกคน อันนี้ไม่ให้ทุกคนดูดีกว่า เขาหั่นหัวเป็ดแล้วนะครับ น่ากลัวมาก
看一下嘛，这里是一个很古老的地方哦，
啊，谢谢你。
最少有四百年以上的历史。
有四百年啦。
对呀，这个红土地最少有四百年的历史。
โอ้ โอ้โห ดูดิร้านนี้ หมูทอดนะ เขาหมักไว้นะ ใช้แป้งหมักไว้นะ แล้วก็มาทอดนะครับ เขาก็ลงหม้อนะครับ โอ้โหหอมมากจริง你好ผมชื่อเลี่ยงเป็นคนจีนนะครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสตลาดนัดแห่งหนึ่งที่ฉงชิ่งครับ ที่นี่ก็เป็นที่ห้างผ้านะครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้าง local เพราะฉะนั้นผมอยากพาทุกคนมาดูกันนะครับ ที่นี่มีอะไรต่างกันกับที่อื่นครับ ตลาดนี้คือเปิดแค่ทุกวันอาทิตย์นะครับ เข้ามาที่ตลาดก็เห็น
南的中不？南的中不？
ติดฟิล์มโทรศัพท์นะครับ <laughs> 你好你好
嗯，
我来看一下。
男的中不？
哦，贴，
高科技哦。
哦，贴手机膜
哎，许许多二十，
多少钱？二十。
哎，
你正在贴吗？这个就是。
这个是贴好了的，
哦，这个贴的。
贴好了之后这样抖它都不会坏，
哦哦。
哎，它直接保护屏幕，这个淘汰了。
哦哦哦，新科技，
哎，对对对，
<laughs> 谢谢你。
哎。
<laughs> แล้วมีใครมาปังนะครับ เข้ามา <laughs> ติดฟิล์มครับ แล้วมีใครประจางนะ นี่ก็มีแผ่นเป็กเสือนะ โอ้แล้วข้างๆก็ไข่มาปังนะทุกคน นี่นะครับทุกคนบรรยากาศตลาดฉงชิ่งครับ <laughs> ที่นี้ขายผักก็เยอะนะแล้วนี่เป็นมะเขือเทศครับ มะเขือเทศใหญ่มากที่ฉงชิ่งครับ
他其他不是给你逗了啷个的？那个最小的字给你看，
ขายแว่นนะครับ
说白了你看得到，他马上他给你配。
<laughs> ขายไฟขายแว่นนะครับ
耶，
便宜的，
你又来直播来了吗？
最便宜的是两百块。
拍视频我来看一下。
你看一下嘛，这里是一个很古老的地方哦，
啊，谢谢你。
最少有四百年以上的历史。
有四百年啦。
对呀，这个红土地最少有四百年的历史。
哦，你是当地人。哦，谢谢你。
你去玩嘛，这个。
<laughs> เขาบอกว่ามีประวัติสี่ร้อยปีนะครับ โอ้โห <coughs> วันนี้ผมเจ็บคอนะทุกคน เสียงน่าจะไม่ค่อยดีนะ นี่เป็นมะเขือเทศนะครับ แล้วร้านนี้ขายสาหร่ายนะครับ สาหร่ายใส่เกลือนะครับ อ๋อ过来看一下，你好，这个怎么卖呀？
那个便宜也不贵，
十块。
十块几块也能卖，买买是赚的。
啊， <laughs> 好，谢谢你。 <laughs> ได้แล้วครับทุกคน เจ็ดหยวนสิบหยวนนะครับ แล้วร้านนี้ก็ขายมะปังนะ
四点九元。
สิบ หยวนสามกิโลครับ แล้วก็มีขายถั่วลันเตานะขายกระเทียมครับ โอ้โห ตลาดนี้สี่ร้อยปีแล้วเหรอ ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> ร้านนี้ก็ขายมะเขือเทศขายถั่วลันเตานะครับ
吸收款九点四元。
แล้วข้างๆก็มีขายผักนะขายแตงกวาขายมะเขือนะ เพราะว่าผมหาข้อมูลมาที่นี่อ่ะ ก็ค่อนข้าง local แต่ไม่ได้เขียนว่าเป็นสี่ร้อยปีนะ ดีแล้วเจอคนท้องถิ่นครับ เขามาบอกนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นขนมนะครับ ขนมต่างๆ ตอนนี้คนยังไม่ได้เยอะมากนะ เพราะผมมาเจ็ดโมงกว่าๆ
录语啊，我在录音上。
ไม่เดี๋ยวคนเยอะเลยตื่นไม่ได้เลยถ่ายไม่ได้เลย อันนี้ขายพิษนะคะร้านนี้ขายพิษนะ พี่หงมากทุกคน อันนี้เป็น เอ่อข้าวเหล้าหวานนะครับทุกคน
吸收款一元。
อร่อยมากครับข้าวเหล้าหวาน
吸收款一点二元。
อันนี้ขายอะไรอ๋อขายสับปะรดนะ ขายซีอิ๊วขายน้ำมันก็มีนะแล้วขายเครื่องเทศครับโอ้โหร้านนี้เครื่องเทศเยอะมาก อันนี้เป็นห่านนะ สิบเอ็ดหยวนครับ แล้วมี หมูหูหมูนะยี่สิบนะ ที่มีที่นี่ก็มี เครื่องปั่นน้ำมันนะ
微信收款五点二元。
น้ำมันอาครับ น้ำมันหอมมากทุกคน อันนี้ก็ขายขนมนะ เป็นขนมข้าวพองนะครับทุกคน ร้านนี้มาปัง ให้ชิมฟรีด้วยนะ โอ้โห ที่นี่ก็ใหญ่นะทุกคนใหญ่มากนะ ร้านนี้ขายเต้าหู้ครับ นี่นะครับเขาใช้กะละมังใหญ่ขนาดนี้อ่ะ <laughs>
微信收款十元。
มาต้มเต้าหู้โอ้โห ดูดิร้านนี้ หมูทอดนะ เขาหมักไว้นะใช้แป้งหมักไว้นะ แล้วก็มาทอดนะครับ你好，我来看一下。 <laughs> เขาก็ลงหม้อนะครับโอ้โห สวยมากอ่ะ หอมมากจริง เป็นหมูทอดนะครับ คนฉงชิ่งก็ชอบกินหมูทอดนะ อันนี้ขายถั่วนะครับ ถั่วนะครับ ก็ทำที่นี่เลย ร้อนๆ โอ้เดินเข้ามาตรงนี้ คนเยอะมากครับ อันนี้ขายอะไร โอ้ขายชานะครับ
两喝点不嘛？
อันนี้เป็นชานะครับ
来东升爷姜旋子姜旋糖的。
ให้ชิมฟรีด้วยนะครับทุกคน ร้านนี้ก็ขายบลูเบอร์รี่นะ สาลี่นะ ตรงนี้ก็ขายผักแล้วนะครับทุกคน คุณป้าคนลงมาซื้อผักเยอะมาก เนี่ยครับก็มีร้านโลคอลขนาดนี้นะ ที่ขายพริกนะ เขาก็มีเครื่องปั่นเล็กๆนะ <laughs> วันนี้ฮาวอะไรข้างอีชา นี่นะครับขายผักนะครับ <laughs> อันนี้เป็นดอกไม้นะครับทุกคน อันนี้เป็นยาจีนนะ
金花下午茶，来呀嘛，
โอ้ยตรงนี้ก็เติมไม่ได้อะ คนเยอะมากค่ะ
那金钱茶。
<laughs> 什么东西？
折耳根，
这个哦，
好得很嘛，
干的是吗？
干的干的，
呃，多少钱？
三块钱把，五块两把，要不要嘛？
哦，好，我来看一下， <laughs> 谢谢你。
啊啊啊！
<laughs> เขาชวนซื้อนะครับ <laughs>
呃，六皮的九十块。
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ ถามเขาแล้วเขาพูดภาษาท้องถิ่น ฟังไม่ออกเลย แล้วตรงนี้ก็ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้านะ แล้วขายบะหมี่นะ โอ้โห ข้างในยังมีอีกเหรอ นี่ตึงขึ้นมาข้างในยังมีเลยทุกคน แล้วตรงนี้ขาย ตกไม้นะ ขายต้นไม้นะ แล้วข้างๆก็ขายเสื้อผ้าก็มีนะ นี่เป็นร้าน ผักตองนะครับทุกคน มีทุกที่เลยผักตอง ตัวอร่อยมาก โอ้ข้างในมีตรงตรงตรงช่างเหรอ
你不要那种吗？
นี่นี่นะครับให้ทุกคนดูนะครับ เอาเติมฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับข้าไก่ครับ เขาก็เอาไก่มาลงที่หม้อร้อนนะ เออ นี่ขายสดนะครับ นี่นะครับทุกคนเขาก็เอาออกมานะ คนจีนเขาฆ่าไก่อย่างนี้นะ โอ้ อันนี้ก็ขายขายไก่นะครับ เป็นป้านเป็นหนีนะทุกคน นี่ครับ เมื่อก่อนเป็นป้านเลย
微信收款十三元。
นี่เป็นยาจีนนะ ยาจีนเหมือนกันนะครับทุกคน นี่นะครับที่นี่ค่อนข้างจะโลคอลมากๆเห็นตึกปะ ตึกไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วครับ ร้านนี้ก็ขายเต้าหู้นะ ขายกุ้งขายปลา ก็มีนะ เขาก็มาจัดการที่นี่เลย นี่ลูกค้ากำลังรอเลย รอเขาจัดการเสร็จแล้วใส่ถุงค่ะอ่าฮ่าฮ่า ที่นี่ก็มีพ่นไฟนะ โอ้โห ทุกคนตลาดนี้ใหญ่มากเห็นปะ อืม นี่เป็นร้านขายหมูหมูสดนะ แล้วขายผักครับ ผักเยอะมาก ตอนแรกผมก็คิดว่าขึ้นไปข้างบนก็มีไม่มีแล้วนะ โอ้โห นี่ขึ้นไปข้างบนฝั่งนี้ยังมีเลย นี่เป็นไข่เยี่ยวหมานะครับทุกคน มีเยอะมากครับมีของเยอะมาก อันนี้ขาย ปลาจังนะ แล้วน้ำตาลอาเขนนะครับทุกคน น้ำตาลเต็น
可以免费理发的哈，那又可以免费理发。
ถ้าอันนี้เก่าแก่มาก ข้างบนน่าจะเป็นที่ใหม่นะครับ พอเหลียวมาตรงนี้ เป็นที่เก่านะ อันนี้เป็นผักตองนะครับ นี่นะครับทุกคน พริกนะครับพริกฉงชิ่งนะครับ ก็มี นี่นะครับ มีป้ายนะครับ นี่เป็นเผ็ดน้อยนะเผ็ดกลาง เผ็ดมากนะครับ อันนี้ก็เผ็ดกลางครับ อันนั้นก็เผ็ดมากมากนะครับ เขามีตั้งป้ายไว้นะครับ โอ้โห ร้านนี้ขายยาจีนก็เยอะมากนะครับ ร้านนี้ก็ขายพริกเหมือนกันนะครับ เป็นพริกแห้งนะครับ เนี่ยครับมีร้านแบบนี้เลยโลโก้มาร้านตัดผมครับ จะมีขายหมูสับด้วยนะ หมูสับ ใส่ขิงนะ อืมร้านนี้ก็ขายสดนะ ขายเป็ดขายไก่ครับ โห ร้านนี้ก็ขายน่องไก่ทอดนะครับ ขายหมูทอดนะครับ อร่อยมากตัวน่ากินมากทุกคน ร้านนี้ขายขนมนะครับ ก็อยากซื้อนะครับแต่วันนี้ผมเจ็บคอ อายด้วย ไม่สบายอะครับทุกคน อันนี้ขายหมูนะครับหมูพะโล้ครับ
可以啊，我也带到那车库也行。
ก็มีพ่อค้าเขาเอาล็อกมาด้วยนะ เป็นขายมะเขือเทศครับ ถังล็อกขายมะเขือเทศครับ ตลาดนี้โอ้โลโก้มากๆชอบมากเลย นี่นะครับขายพริกเขียว พริกแดงนะครับ หกหยวนนะครับครึ่งกิโลครับ
七块哦。
ผัดตองก็หอมมากครับทุกคน ยิงอยู่ก็ได้กลิ่นแล้วอะ ร้านนี้ก็ขายยาจีนเหมือนกันนะ โอ้โห ร้านนี้ขายโถนะ ตั้งไว้อย่างนี้เลย ตั้งไว้ที่ผึ่งเลย
哎，你你吃嘛？
ร้านนี้เป็นพุกซานะ มาจากชินเจียงนะครับ หกหยวนนะครับ เพราะว่าพุทราที่ซินเจียงคือมีชื่อเสียงนะครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปซินเจียงด้วยนะครับ ข้างหลังยังไม่มีไหมครับทุกคน ไม่มีแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเดินฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านขวาเรายังไม่ได้ดูนะครับฝั่งด้านขวามีอะไร เรามาดูกันนะครับ ฝั่งด้านขวามีอะไรบ้างครับ มีขาย ดอกไม้นะครับทุกคน ตอนนี้คนเริ่มจะเยอะขึ้นนะครับทุกคน แต่มีใครมาปังนะครับ คนเฉินตูคนฉงชิ่งชอบกินมาปังนะ มีมาปังเยอะมากนะครับ
给你块钱阿姨，红沙饭上了买够了嘛？
อันนี้ขายแป้งนะครับทุกคน แป้งสาลีนะครับ โอ้โห แล้วร้านนี้ก็พ่นไฟนะครับ ร้านนี้ขาย หมูสดนะครับทุกคน แล้วร้านนี้ขายเนื้อนะครับเนื้อสดนะ แล้วที่นี่ก็มีร้านขาย เป็ดนะขายไก่นะ ข้างบนก็มีนะที่นี่ มีไก่ป้าน ไก่ตามด้วยนะครับ เฮ้ยเออทุกคน อันนี้ไม่ให้ทุกคนดูดีกว่า เขาหั่น หัวเป็ดแล้วนะครับ โอ้โหก็มีไข่กระต่ายนะครับ น่ากลัวมากครับ โอ้โหน่ากลัวจริงๆนะ
都是按他快，按他快把钱你的赚，还其余那些几转金。对头啊，没涨价的时候不得那么呀，十色，
ด้านขวาขาย
三色，
ปลานะครับขายสดเยอะมากนะครับทุกคน
一点晒晒晒嘛。
哎，晒个晒，要晒。
นี่นะครับทุกคน ขายไก่ก็มีนะ ไก่สดนะไก่ตาม แล้วเป็ดนะครับ แล้วร้านนี้ก็ขายหมูเหมือนกันนะ อ่าอันนี้คือเป็น แห้งนะครับ เป็นตากแห้งนะครับ
一点九元。
ไข่เยี่ยวหมาก็มีนะ แล้วไข่ไก่ครับ โอ้โหมีคนมาซื้อเยอะมากเลยตอนนี้ แล้วตรงนี้ก็ขายขิงขายกระเทียมนะคะ
你们要问我都要说，不问你们了解我也不说，是不是？那个东西都是，因为他们都卖的那。
收款十一点九元。
ร้านนี้ขายอะไร อ๋อขายยำตีนไก่นะคะ แล้วมีขายซาลาเปาด้วยนะ ขายขนมนะคะ ก็มีขายเกี๊ยวด้วยนะ เกี๊ยวห่อมาดีมากเลยทุกคนเห็นไหม เรียบร้อยมากครับ โอ้สวยมาก อันนี้สับนะครับ หมูสับนะ ดูมีมืออาชีพมากเลย โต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 
收款二点四元。
ตรงนี้ก็ขาย เต้าหู้นะ เต้าหู้พริก ดอกไม้นะ ก็มีคนตื่นขายด้วยนะ คนนี้ขายเต่านะครับทุกคน อันนี้เป็นเส้นนะน่าจะเส้นหมี่ครับ แล้วตึงขึ้นมาอีกทีนะ ทางขวาขายข้าวโพด ขายไข่ไก่นะ โอ้โห เยอะมากครับทุกคน แล้วตรงนี้มี เป็นทอดปังๆนะครับทุกคน อันนี้อร่อยมากครับ ใส่งาดำนะครับ พอสักพักหนึ่ง ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ这个多少钱呢？
一一包十块钱。
哦，一包十块钱，谢谢你。หนึ่งถุงสิบหยวนนะ นี่ก็คือตลาดนัดสี่ร้อยปีที่ฉงชิ่งนะครับ ทุกคนเปิดแค่ทุกวันอาทิตย์นะครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับ ที่นี่น่ามานะครับ ทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณคร่าวๆนี้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย